美味しい餃子焼いてます。これですよ、私がずっと見たかったのは。美味しそう。すごいいい色だね。
สวัสดีค่ะ Kumiko ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่เมือง Utsunomiya ในจังหวัด tochigi ค่ะ ถ้ามาเที่ยว Utsunomiya แล้วไม่กินเกี๊ยวซ่าถือว่ายังมาไม่ถึง เนื่องจากเป็นอาหารขึ้นชื่อขนาดที่ว่า
今日はUtsunomiya に来ております。
มีรูปปั้นเกี๊ยวซ่าตั้งอยู่หน้าสถานี
Utsunomiya といえば
ถ่ายรูปด้วยกันไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
餃子。入って。
ทำไมเมือง Utsunomiya จึงขึ้นชื่อในเรื่องเกี๊ยวซ่าก็มาจากช่วงสงคราม
餃子です。
ทหารบกประจำเมืองนี้ถูกส่งไปยังภาคเหนือของจีนนานๆเลย คุ้นเคยกับมันแล้วนำกลับมาเผยแพร่นั่นเอง ปัจจุบันมีร้านเกี๊ยวซ่ามากกว่า 80 ร้านกระจายกันอยู่ไปทั่วเมืองค่ะ ในนั้นร้านที่อยากจะแนะนำในวันนี้ตั้งอยู่ที่ถนนมิยาจิมะโจหรืออีกชื่อหนึ่งว่าเกี๊ยวซ่าสตรีทค่ะ ที่นี่หันไปทางไหนก็เจอสัญลักษณ์เกี๊ยวซ่าไม่ว่าจะเป็นไฟที่ถนน
餃子のイベント、餃子の
ป้ายรถเมล์
形のバス停です。
สังเกตบนพื้นก็จะมีฝาท่อระบายน้ำลวดลายเกี๊ยวซ่า
こんなとこに
โดยชิ้นหนึ่งมีสีน้ำตาลอมสีส้มน่ารักจัง
一つだけ焼き色になってるところが可愛いでしょ。これですよ、私がずっと見たかったのは。有名なお店
นอกจากนี้ยังมีร้านเกี๊ยวซ่าเจ้าดังตั้งอยู่ 5 ร้านด้วยค่ะ
うん、ここね、
และ ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือร้านนี้ค่ะ
私たち来たのはUtsunomiya みんみんです。
ร้านมินมินสาขาหลักเปิดมานานกว่า 60 ปี มาลิ้มรสชาติดั้งเดิมได้ค่ะ
で、開店前にお待ちなら向かい側の
เพราะร้านนี้ดังจริงๆก็ต้องหยิบบัตรเข้าคิวค่ะ
待合スペース順番後ろから間隔を空けて待ってください。
ตรงข้ามร้าน จะมีที่จอดรถ
じゃじゃーん。
และในบริเวณที่จอดรถมีพื้นที่ไว้ให้ลูกค้าที่รอคิวค่ะ
すごい。運転待機スペース。すごい、一番。
เราไปถึงร้าน 10:15 น.ได้หยิบบัตรแรกเลย มุ่งมั่นจริงๆ ร้านเปิด 11 โมงค่ะ
すごい。
ระหว่างรอคิวก็มีอะไรให้ลูกค้าทำค่ะ
Utsunomiya にしかないガチャポン。
คือกาชาปอนที่มีแต่ในเมือง Utsunomiya เท่านั้น ถึงจะได้พวงกุญแจเกี๊ยวซ่าเจ้าดังจาก
餃子もらいました。
10 ร้านค่ะ
これにコーラか。
ใกล้จะเปิดขอสั่งอาหารก่อนนะคะ
焼き餃子、チャオチャオズ、
เมนูง่ายๆมีเกี๊ยวซ่า 3 แบบ ย่างทอด
焼き餃子、チャオズ、
น้ำ และข้าวสวยกับเบียร์เท่านั้นค่ะ
じゃじゃーん。
ร้านเปิด 11 โมง เราเข้าไปได้เลยค่ะ
楽しみだね。
もう準備ばったりバッチリですね。
เตรียมน้ำจิ้มโดยน้ำโชยุ น้ำส้มสายชู น้ำมันงาพริกผสมกันตามใจชอบค่ะ
はーい。
อาหารมาแล้ว
かわいいご飯。
เราสั่งเกี๊ยวซ่าย่างสองที่เกี๊ยวซ่าน้ำกับทอดอย่างละหนึ่ง
サンライス。かわいい色だね。
และข้าวสวยถ้วยเล็กค่ะ
お茶碗かわいくない？ <laughs> あと水餃子来るよ。うん。いいよ。
นี่คือเกี๊ยวซ่าย่าง ถ้าจะกรอบดี นี่คือเกี๊ยวซ่าทอด เกี๊ยวซ่าน้ำ
こんなたくさん食べられる。
น่าทานเช่นกันค่ะ
水餃子これね。皮がすごいね、薄いね。
แป้งบางๆกรอบนอกนุ่มใน สอดไส้หมูบดผสมผักค่อนข้างเยอะ
肉汁がちゃんと出てくる。
ไม่ว่ากินกี่ชิ้นๆก็ไม่รู้สึกเลี่ยนเท่าไหร่
餃子1 個もらっていい？
จึงถือเป็นจุดเด่นของเกี๊ยวซ่าที่ Utsunomiya นั่นเองค่ะ
パリパリだよ。
อิ่มเป็นที่เรียบร้อย เช็คบิลที่โต๊ะค่ะ รวมแล้ว 1,720 เยน เท่ากับประมาณ 500 บาทค่ะ อร่อยคุ้มค่าที่รอมานานค่ะ ถ้ามีโอกาสได้ไปเมือง Utsunomiya ต้องลองเกี๊ยวซ่าที่ร้านมินมินนะคะ
食べ終わりました。
วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ。